เสียงปืนดังสนั่นขึ้นบนห้างสูงกลางดึกสงัดในโป่งดินเค็ม ส่งผลให้ร่างของหมูป่าโทนตัวใหญ่สิ้นใจตายล้มลงไปทันที สัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างตกใจพากันวิ่งหนีเพราะหวาดกลัวเสียงกัมปนาท แต่ภายใต้ร่มไม้หนาทึบที่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก ได้ปรากฏร่างกำยำสูงใหญ่ของเสือร้ายลายพาดกร ยืนแสยะยิ้มเยือกเย็นจ้องมองไปที่ห้างไม้บนคาคบสูงด้วยดวงตามุ่งร้ายกระหายเลือดพร้อมๆกับส่งเสียงร้องคำรามในลำคอเบาๆเรื่องราวต่อไปจากนี้จะเป็นอย่างไร เชิญ FC ทุกท่านติดตามรับฟังความสนุกตื่นเต้นได้ในนิยายเรื่อง พรานเทพปราบสมิงโป่งแดง บทประพันธ์โดยตุลา หาก FC ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับ บ่ายคล้อยของวันหนึ่งในหมู่บ้านกลางป่าที่ห่างไกล พรานเทพกำลังง่วนอยู่กับการเก็บของใส่ลงในกระเป๋าย่าม ของเหล่านั้นก็คือของจำเป็นที่จะต้องใช้ดำรงชีวิตในป่า เขามีอาชีพเป็นนายพรานดำรงชีพด้วยการออกป่าล่าสัตว์และหาของป่าเพื่อนำของที่หาได้ไปขายในตัวเมือง เนื่องด้วยน้ำเงินที่พอจะหาได้จากอาชีพนายพรานนั้นยังพอจะช่วยให้เขาใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ขัดสนมากเท่าใดนัก พรานเทพอาศัยอยู่กับพ่อและภรรยาของเขาในหมู่บ้านกลางป่าลึก พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายโดยมีพรานเทพเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหาเลี้ยงครอบครัว ชายหนุ่มเป็นนายพรานตามรอยของผู้เป็นบิดานั่นก็คือพรานพร แต่ตอนนี้พรานพรอายุมากแล้วจึงไม่สามารถที่จะเข้าป่าล่าสัตว์ได้อีก จึงเป็นหน้าที่ของพรานเทพที่จะดำเนินอาชีพนายพรานตามรอยของผู้เป็นพ่อต่อไป และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่พรานเทพตั้งใจจะเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์โดยมีจุดหมายที่จะไปขัดห้างเฝ้ายิงสัตว์ที่โป่งแดง โป่งแดงเป็นโป่งดินเค็มขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในอาณาเขตของดอยผาผึ้ง โดยเพราะความอุดมสมบูรณ์ของโป่งจึงมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิดลงมากินดินโป่งณที่แห่งนี้ จึงทำให้ป่าโป่งแดงเป็นจุดหมายที่เหล่านายพรานต่างพากันชอบมาขัดห้างเพื่อดักยิงสัตว์ แต่ใช่ว่าการมาทำห้างดักยิงสัตว์ที่โป่งแดงจะเป็นเรื่องง่ายเสมอไป เพราะเนื่องด้วยมีตำนานเล่าขานถึงอาถรรพ์ของโป่งอยู่มากมาย มีหลายตำนานเล่าต่อกันมาว่าโป่งแห่งนี้มีเสือสมิงตัวใหญ่มักจะออกมาหลอกล่อเอานายพรานไปขบหัวกินเป็นอาหาร และเหล่านายพรานหลายต่อหลายคนก็ได้นำชีวิตของพวกเขามาสังเวยต่ออาถรรพ์ของโป่งแห่งนี้มาแล้วนับไม่ถ้วน ดังนั้นเหล่านายพรานที่จะเข้ามาขัดห้างในโป่งแห่งนี้ จึงจำเป็นจะต้องมีวิชาอาคมติดตัวมาอยู่บ้างไม่มากก็น้อยเช่นกัน นั่นเองจะไปไหนไอ้เทพ พรานพรผู้เป็นพ่อเอ่ยปากถาม ฉันจะเข้าป่าจ้ากะว่าจะไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ที่โป่งแดงนะพ่อ พรานเทพตอบกับผู้เป็นพ่อ พรานแก่มองดูลูกชายอย่างกังวลก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า นี่ไอ้เทพ โบราณเขาถือนะ ว่าเมียท้องแก่เขาห้ามผัวเข้าป่าล่าสัตว์ในยามค่ำคืน เอ็งก็รู้ไม่ใช่หรือ พรานพรผู้เป็นบิดาได้กล่าวทักท้วงบุตรชายขึ้น เพราะว่าแก้วภรรยาสาวของพรานเทพในตอนนี้กำลังท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มที นั่นมันเมื่อก่อนนะพ่อ ตอนนี้มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นแหละ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ พรานเทพตอบกับผู้เป็นพ่อ เมื่อได้ยินคำพูดของบุตรชายเช่นนั้น ก็สุดที่พรานเฒ่าผู้เป็นพ่อจะหยุดยั้งความตั้งใจของลูกชายเอาไว้ได้ และเมื่อพรานเทพตะเตรียมตัวเสร็จก็เริ่มออกเดินทางออกจากบ้าน มุ่งหน้าเข้าไปสู่ป่าโป่งแดงที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาของดอยผาผึ้งทันที โดยมีสายตาของพรานพรผู้เป็นพ่อมองตามหลังไปด้วยความเป็นห่วง ข้าก็ขอให้มันเป็นแค่เรื่องเล่าเถิดไอ้เทพ พรานแก่เฝ้าภาวนาอยู่ในใจของตัวเอง ด้วยเพราะความเป็นห่วงบุตรชาย โดยพรานเฒ่ารู้ดีอยู่แก่ใจว่าอาถรรพ์ของห้วยโป่งแดงนั้นร้ายแรงเพียงใด เขากลัวว่าบุตรชายจะไปพบเข้ากับอาถรรพ์ของป่า และจะไม่มีชีวิตรอดกลับออกมาหาครอบครัวในวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามสายส่องลอดกิ่งไม้ลงมา ผ่านม่านหมอกเห็นเป็นทางยาว ป่าสลัวแห่งนี้จึงมีสีสันของความสว่างแต่งแต้มเป็นช่วงๆ นกกายังคงส่งเสียงร้องอยู่บนต้นไม้ ชะนีป่าที่หากินอยู่บนยอดไม้ มันก็กู่ร้องประกาศอาณาเขตหากินของมัน ป่าดงดิบผืนนี้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล มีทั้งที่ราบต่ำลาดเนินและเทือกเขาสูงสลับกันไป ไม่ว่าจะมองไปทางทิศใดก็เห็นแต่ยอดไม้หนาทึบเขียวขจีไม่มีที่สิ้นสุด โดยที่มีโป่งแดงทอดตัวยาวตามร่องเขาของดอยผาผึ้ง ซึ่งมองจากที่ไกลๆแล้วบรรยากาศของโป่งยามนี้ช่างน่าค้นหาและแฝงไปด้วยความน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก หลายชั่วโมงต่อมาเมื่อพรานเทพเดินทางมาถึงโป่งแดงแล้ว ก็เริ่มมองหาทำเลเหมาะเพื่อจะทำห้างดักยิงสัตว์ในคืนนี้ และเมื่อได้ทำเลเหมาะแล้วพรานเทพก็จัดแจงไปหาตัดกิ่งไม้เพื่อมาทำลูกห้าง โดยเขาได้ไปหาตัดไม้จากอีกฝั่งของลำห้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ป่าแตกหรือสัตว์ระแวง หลังจากทำนั่งห้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นเวลาใกล้ค่ำพอดี พรานเทพจึงเดินลงไปที่ลำห้วยใกล้ๆนั้นเพื่อหาเก็บผักและจับปลาเพื่อที่จะนำมาทำเป็นอาหารเย็นของวันนี้ ลำห้วยสายนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักนานาชนิด ในท้องห้วยมีสายน้ำใสไหลเย็น และมากมายไปด้วยฝูงปลาเล็กปลาน้อย และนี่จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพรานชำนาญป่าอย่างเขา ที่จะจับปลาเหล่านั้นมาทำอาหาร เมื่อเก็บผักและจับปลาได้พอสมควรแล้วพรานเทพก็หาทำเลเหมาะลงมือก่อไฟทำอาหารเย็น อาหารเย็นมื้อนี้ก็มีน้ำพริกแดงที่เขาห่อออกมาจากบ้าน กินแก้มกับผักกูดลวกและยังมีปลาย่างที่หาจับได้จากลำห้วยอีก 2-3 ตัว การที่ได้นั่งกินอาหารในบรรยากาศที่เงียบสงบของป่าเช่นนี้ทำให้พรานเทพเจริญอาหารเป็นยิ่งนัก หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พรานเทพก็นั่งปล่อยอารมณ์ของตัวเองไปกับธรรมชาติของป่าที่สวยงาม ป่าลึกในหุบเขาสูง พอดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงลับยอดไม้ แสงสว่างก็หม่นมัวลงอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับกระไอหมอกที่ลอยเลี่ยต่ำปกคลุมสุมทุมพุ่มไม้ ทำให้อากาศเยือกเย็นลงอย่างรวดเร็ว นกกาในป่าที่ร้องแข่งกันเซ็งแซ่ก่อนจะกลับเข้ารวงรัง เริ่มจะลดน้อยลงไป เมื่อความมืดกำลังแผ่เข้าปกคลุม เหลืออยู่แต่เพียงบางตัวเท่านั้นที่ยังส่งเสียงร้องแข่งกันอยู่คนละฟากภูดอย เมื่อความมืดโรยตัวปกคลุมไปทั่วทั้งโป่งแดง พรานเทพก็กลับมายังต้นไม้จุดที่ทำนั่งห้างไว้ และขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างที่ขัดเอาไว้เมื่อตอนหัววัน ท่ามกลางป่าใหญ่ เสียงหอนของหมาป่าดังก้องกังวานชวนคนหัวลุก เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในหัวใจของพรานเทพ ในห้วงคำหนึ่งนั้นเขาคิดถึงหน้าของแก้วภรรยาผู้เป็นที่รัก ซึ่งตอนนี้กำลังท้องแก่ คิดถึงคำเตือนของพรานพรผู้เป็นพ่อที่บอกให้เขาระวังและอย่าประมาทอาถรรพ์ของป่าโป่งแดงแห่งนี้ เจ้าป่าเจ้าเขา คืนนี้ช่วยโปรดประทานสัตว์ป่าให้เป็นอาหารแก่ข้าสักตัวเถิด พรานเทพเอ่ยขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา และขอพรให้ท่านประทานสัตว์ป่าให้กับตัวเอง ป่าทึบมืดสลัว นอกจากเสียงลมเสียงน้ำแล้วยังมีเสียงแมลงไผ่ทั้งจักจั่นเลไลร้องหวีดหวิวสลับกับนกป่านานาชนิด ส่งเสียงร้องออกมาจากยอดไม้ใหญ่ ประกอบกับลมเย็นพัดโชยมาเบาๆ พัดเอากลิ่นหอมของดอกไม้หลายชนิดมาพร้อมกับสายลม มันเป็นกลิ่นของดอกไม้และกลิ่นดิน เพลงแห่งป่าล่องงมไปทั่วทั้งพงไพร แต่เหตุไฉนบริเวณโป่งแดงยามนี้ถึงเงียบวังเวงราวกับต้องมนต์สะกด พรานเทพเอียงตัวลงนอนเหยียดกายบนห้างยิงสัตว์กล่าวว่าค่อนรุ่งจะตื่นขึ้นมานั่งยิงอีกครั้ง เขาปิดเปลือกตาลงเพื่อผ่อนคลายแต่หูยังคอยสดับรับฟังเสียงเพื่อระแวดระวังป้องกันภัยและเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นานแสนนานจนกระทั่งดึกสงัด หยดน้ำค้างไหลหยดลงกระทบใบไม้เสียงดังเปาะแปะไปทั่วทั้งบริเวณป่าแถบนั้น บัดนี้พรานเทพที่อยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นได้มองลงไปยังพื้นดินเบื้องหน้าห้างของตนเอง หูก็พลันได้ยินเสียงแสกสากดังขึ้นมากระทบโสตประสาทเสียงนั้นไม่ใช่เสียงย่ำเดินแต่กลับเป็นเสียงคล้ายกับวัตถุหนักๆลากไปกับพื้น และเมื่อสายตาของเขาปรับเข้ากับความมืดรอบตัวได้แล้วพรานเทพถึงกับต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นว่าต้นเหตุของเสียงประหลาดนั้นก็คืองูเหลือมยักษ์ตัวใหญ่กำลังลากเลื้อยร่างอันมหึมาของมันมุ่งตรงมายังต้นไม้ที่เขานั่งขัดห้างอยู่และบัดนี้มันก็ได้เลื้อยมาถึงใต้ห้าง และกำลังพันเกี่ยวตัวเองหมุนวนขึ้นมาใกล้ที่จะถึงนั่งห้างเต็มที ทันทีที่หัวของมันโผล่พ้นแขนงไม้ขึ้นมาพรานเทพไม่รอช้าเขารีบชักมีดซุยที่เหน็บหลังอยู่ ง้างมือขึ้นเหนือหัวสุดแขนหมายที่จะฟันคองูตัวนั้นให้ขาดไปในฉับเดียว แต่ยังไม่ทันที่คมมีดจะสัมผัสหัวของงูใหญ่พลันก็ได้มีเสียงกระซิบดังขึ้นมาในโสตประสาทของพรานเทพ เสียงนั้นดังเหมือนลมพัดผ่านแต่ฟังแล้วก้องกังวานชัดเจนเตือนสติของเขาว่า หยุดก่อนลูกเอ๋ยเจ้าจงเพ่งสติมองดูให้ดีว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันเป็นงูหรือเชือก หลังจากสิ้นเสียงนั้นพรานเทพก็สะดุ้งตื่นเต็มตัวสติกลับคืนมาได้เห็นว่าขณะนี้ตนเองกำลังอยู่ในท่านั่งในมือถือมีดซุยง้างขึ้นสุดแขนเตรียมที่จะกำลังฟันลงบนเชือกที่มัดลูกห้าง หัวของงูเหลือมที่ใหญ่โตมโหฬารที่เห็นอยู่ตอนแรกนั้นที่แท้ก็คือปมเชือกที่ใช้มัดนั่งห้างอยู่นั่นเอง พรานเทพถึงกับตกใจหน้าถอดสีเมื่อรู้ว่าบัดนี้อาถรรพ์ของโป่งแดงได้เล่นงานเขาเข้าให้แล้ว ถ้าไม่มีเสียงเตือนนั่นข้าคงฟันลูกห้างขาดกระจุยไปแล้วเป็นแน่พรานเทพพูดกับตัวเอง และนั่นก็ทำให้เขาคิดถึงคำเตือนของพรานพรผู้เป็นพ่อที่เตือนว่าจงให้ระวังอาถรรพ์ของป่าโป่งแดงเอาไว้ให้ดี แต่ยังไม่ทันที่พรานเทพจะคิดอะไรได้ไปมากกว่านั้นพลันใต้ห้างที่เขากำลังนั่งอยู่ก็บังเกิดเสียงเหยียบกิ่งไม้หักดังแขกลากพรานเทพหันไปมองตามเสียงจึงเห็นว่าบัดนี้ใต้ห้างที่เขากำลังนั่งอยู่มีเสือร้ายลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า8 ศอกเดินวนเวียนอยู่ใต้ห้างของเขา มันกำลังใช้สี่ข้างถูกับต้นไม้เสียงดังคลืดคลาดพร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามต่ำๆในลำคอ พรานเทพรีบยกปืนขึ้นประทับไหล่สอดนิ้วเข้ากงไกพร้อมที่จะลั่นกระสุนสังหารเสือตัวนั้นภายในทันทีแต่เหมือนพยัคฆ์ร้ายรู้ว่าพรานเทพกำลังจ้องมองมันอยู่ มันเงยหน้าขึ้นมามองสบตากับเขาด้วยดวงตาที่ลุกวาวแดงฉานปราณหยดเลือดแล้วส่งเสียงร้องคำรามหลังจากนั้นมันจึงเดินหายเข้าไปในความมืดทันที พรานเทพถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกพลางคิดต่อไปว่าถ้าเกิดเขาฟันนั่งห้างพังแล้วตัวเองตกลงไปด้านล่าง ตัวเขาเองคงไม่แคล้วต้องตกเป็นเหยื่อคมเขี้ยวของเสือตัวนั้นไปเป็นแน่ อาถรรพ์แรกของป่าโป่งแดงได้มาเยือนเขาเข้าให้แล้วในคืนนี้ ราตรีนี้ยามดึกสงัดเงียบเชียบนอกจากเสียงวิ่งของสัตว์หากินบนพื้นดินเช่นเม่นแล้วก็ไม่ปรากฏเสียงแปลกปลอมใดๆเลยมันช่างประหลาดเป็นยิ่งนักทั้งที่ป่าโป่งแดงแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่มากมายอีกทั้งกบเขียดในลำห้วยก็ชุกชุมแต่มันกลับเงียบงันไร้ล้างราวกับว่าปราศจากสิ่งมีชีวิต บัดนี้พรานเทพไม่กล้าที่จะหลับตาลงได้อีกเพราะเขาเกรงว่าอาถรรพ์แห่งป่าโป่งแดงจะกลับมาเล่นงานอีกครั้ง ความกลัวได้เข้ามาเกาะกุมจิตใจของเขาทีละน้อยค่อยๆสะสมรอเวลาปะทุขึ้นมาเมื่อขาดสติ แต่ด้วยประสบการณ์ของพรานป่าอย่างเขาไม่นานนักพรานเทพก็สามารถตั้งสติสลัดทิ้งซึ่งความกลัวเหล่านั้นให้หมดไปจากความคิดได้ ราตรีเนิ่นนานเวลาคืบคลานอย่างเชื่องช้าบัดนี้ป่าได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ลิงหลีเตไลกลับมาส่งเสียงร้องขับขานแข่งกันเซ็งแซ่นกป่าส่งเสียงร้องดังมาจากหุบห้วยค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่บินโฉบผ่านต้นไม้เสียงดังผึบผับ บังเกิดเป็นเงาของมันไหวเมื่อร่างนั้นบินผ่านใต้แสงจันทร์ พลันนั้นหูของพรานเทพก็ได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้หักดังแก่กลากมาจากอีกด้านของโป่งแดง เขาเพ่งมองตามเสียงนั้นภายใต้แสงจันทร์สลัวเห็นเป็นเงาตะคุ่มคล้ายกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่คุ้นเคยบวกกับเสียงอันเป็นเอกลักษณ์แน่ใจแล้วว่าเจ้าของเสียงแก่กากและเงาตะคุ่มนั้นก็คือหมูป่าโทนตัวใหญ่ มันกำลังลัดเลาะมาจากอีกฟากหนึ่งของโป่งแดงไม่ได้คิดระแวงถึงอันตรายใดเลยแม้แต่น้อยเมื่อลงมาถึงโป่งมันก็ลงนอนเกือกกลิ้งและกินดินโป่งอย่างสบายใจ บัดนั้นพรานเทพนึกขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่วยประทานหมูป่าตัวนี้มาให้ เขาค่อยๆยกปืนขึ้นกระชับไหล่แล้วเบนปลายกระบอกปืนขึ้นสูงระดับยอดไม้สวิตช์ไฟฉายซึ่งแนบอยู่กับลำกล้องปืนถูกเปิดให้ค้างเอาไว้แสงเป็นลำสว่างพุ่งจับที่ยอดไม้ก่อนจะวาดลงต่ำลงมาทาบกับตำแหน่งของร่างหมูป่าตัวนั้น เมื่อเห็นเป้าชัดเจนเขาก็ระเบิดกระสุนใส่เจ้าหมูโทนตัวนั้นทันที เสียงปืนนัดนั้นดังสนั่นสะท้านราวไพส่งลูกปืนวิ่งหวือฝ่าอากาศเข้าตรงรักแร้แดงของหมูป่า มันทำได้แต่เพียงกระโจนขึ้นสุดตัวแล้วตกลงล้มตึงอยู่ตรงนั้น หอบหายใจรวยรินอยู่ 2-3 ครั้งแล้วดวงตาที่สะท้อนแสงไฟก็ค่อยๆปิดลง พรานเทพฉายไฟไปยังร่างของหมูโทนเพ่งมองจนแน่ใจแล้วว่าตายสนิทเขาคิดจะลงไปชำแหละร่างของหมูตัวนี้ในวันรุ่งขึ้นเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงเอนกายพิงกับต้นไม้ที่ใช้ทำห้างเพื่อพักผ่อน เพราะรู้ดีอยู่แล้วว่ายังไงเสียคืนนี้คงจะไม่มีสัตว์ลงมากินดินโป่งอีกเพราะสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต้องตกใจกับเสียงปืนและฝูงนกกระแตแวดก็ส่งเสียงร้องตกใจอันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าป่าได้แตกไปแล้ว ดึกมากขึ้นแสงจันทร์ลับหายไปหลังแนวไม้ทำให้ป่าใหญ่กลับมามืดดำลงอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าที่เคยเห็นเลือนลางกลับหายไปแทนที่ด้วยความเยือกเย็นเงียบสงัด ตอนนี้พรานเทพนั่งสงบเพราะความง่วงบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดมีแต่เสียงลิงเลดเลไลร้องขับกล่อมผืนป่าสายลมหัวรุ่งพัดเอ่ยเฉยมาจากหุบลึกเบื้องหน้า ทว่าภายในเสียงลมนั้นเหมือนกับคล้ายมีเสียงคนกระซิบพูดคุยปะปนมาแผ่วเบาแถมยังมีกลิ่นสาบสางลอยมากับสายลมนั้นด้วย ยิ่งตั้งใจฟังเสียงพูดคุยนั้นยิ่งชัดเจน ยิ่งนานกลิ่นสาบสางยิ่งรุนแรง ด้วยความสงสัยพรานเทพจึงเงยหน้ามองไปยังที่มาของเสียงนั้นพลันต้องตกใจตื่นคืนสติอีกครั้งพบว่าบัดนี้ตรงหน้าห้างใต้ต้นมะค่าใหญ่ห่างไปราว10 เมตรมีร่างคนปริศนา2 คนกำลังนั่งรอบกองไฟพูดคุยหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างออกรสออกชาติพวกเขาเป็นใครมาจากไหนและมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ยังไม่ทันที่จะหายสงสัยคนหนึ่งในวงสนทนานั้นก็ได้เงยหน้าขึ้นมองขึ้นมายังคาคบไม้แล้วพูดขึ้นกับพรานเทพว่า พ่อพรานอยู่บนนั้นไม่หนาวหรือลงมาผิงไฟกับพวกเราก็ได้นะ แล้วอีกคนก็พูดขึ้นว่า ลงมากินข้าวหลามเร็วเถอะเราย่างเนื้อกำลังสุกหอมได้ที่เลยละ ด้านพรานเทพใจหนึ่งก็อยากลงไปเพราะว่าอยู่บนห้างนี้มันหนาวเหลือเกินถ้าได้นั่งผิงไฟมีเพื่อนพูดคุยกินข้าวหลามร้อนๆกับเนื้อย่างคงจะดีไม่ใช่น้อย แต่อีกใจหนึ่งคำสอนของพรานพรผู้เป็นพ่อก็ได้ย้ำเตือนตัวเขาว่าอย่าลงจากห้างเด็ดขาดตราบใดที่ตะวันยังไม่ขึ้นพ้นขอบฟ้า ในป่าลึกดงดำเช่นนี้ไม่สามารถที่จะไว้ใจสิ่งใดได้ทั้งนั้น ไฟที่เห็นอาจจะเป็นภาพลวงตาคนที่เห็นอาจจะไม่ใช่คน พรานเทพจึงตอบกลับคนพวกนั้นไปว่า ขอบน้ำใจพวกเจ้าที่ชวนแต่ข้าคงลงไปไม่ได้หรอกอยู่ตรงนี้ข้าก็สบายดีแล้วเชิญพวกเจ้าตามสบายกันเถิด พรานเทพยังนึกสงสัยจึงได้ถามสองคนต่อไปอีกว่า พวกท่านทั้งสองรู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ข้างบนนี้ ชายทั้งสองเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับมาว่า พวกข้าได้ยินเสียงปืนของเจ้าเมื่อตะกี้จึงได้พากันตามเสียงปืนมา ลงมาเถอะนะป่ามันแตกไปแล้วยังไงเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องทนหนาวอยู่บนนั้นอีกลงมาผิงไฟให้ร่างกายอบอุ่นกับพวกเราเถิด ชายคนนั้นยังคงร้องเรียกให้พรานเทพลงจากห้างไป พรานเทพไม่พูดโต้ตอบคนทั้งสองอีกแต่เขากลับทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาเปิดไฟฉายแล้วส่องไปยังร่างของคนทั้งสองทันทีพลันนั้นเมื่อแสงไฟส่องกระทบกับดวงตาของคนทั้งคู่พรานเทพถึงกับแปลกใจ เพราะแววตาของคนทั้งสองนั้นสะท้อนกับแสงไฟเปล่งประกายเป็นสีฟ้าราวกับตาเสือตาสัตว์อย่างไรอย่างนั้น แน่ใจแล้วว่าคนทั้งสองที่อยู่ใต้ห้างบัดนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้ว พวกมันอาจจะเป็นอาถรรพ์ผีห้วยโป่งแดงหรือเสือสมิงแปลงกายมา พรานเทพจึงพูดขึ้นกับสองคนนั้นว่า เรากับท่านทั้งสองมาพบกันกลางป่าแบบนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่ในยามค่ำมืดกลางป่าลึกดงดำข้าไม่อาจจะลงไปเสวนาด้วยหรอกขอให้ท่านจงอยู่ในที่ของท่านอย่าได้ลุกล้ำเบียดเบียนสร้างเวรก่อกรรมแก่กันเลย เมื่อคนแปลกหน้าทั้งสองได้ยินพรานเทพพูดเช่นนั้นเขาทั้งสองจึงเดินมายังใต้ห้างที่มีพรานเทพนั่งอยู่ข้างบน แล้วเงยหน้าขึ้นพูดแทบจะพร้อมกันว่า โอ้พรานหนุ่มเอ๋ยคืนนี้เจ้าไม่มีทางรอดออกไปจากป่านี้ได้หรอกลงมาเถิดลงมารับชะตากรรมของเจ้าเสียเอาเลือดเอาเนื้อมาสังเวยแก่ข้า ชายแปลกหน้าทั้งสองหัวเราะขึ้นแทบพร้อมกัน บัดนี้ร่างของมันทั้งสองคล้ายกับถูกบีบให้บิดเบี้ยวเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนแล้วกลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ส่งเสียงร้องคำรามลั่น มันกระโจนขึ้นมายังต้นไม้ใช้เท้าตะเกียกตะกายลำต้นหมายจะขึ้นมาบนห้างที่มีพรานเทพนั่งอยู่ข้างบน เมื่อพรานเทพเห็นดังนั้นเขาจึงไม่รอช้าจึงลั่นกระสุนใส่ร่างเสือตัวนั้นทันที เสียงเสือร้องดังโฮกแรงกระสุนทำให้ร่างของเสือกระเด็นห่างออกไปแต่มันก็ลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งเพราะกระสุนธรรมดาไม่สามารถจะเจาะทะลุผิวหนังของมันได้ ลมพายุโหมรุนแรงเสียงฟ้าร้องคำรามลั่นกลุ่มเมฆฝนลอยมาปิดบังแสงของดวงจันทร์ทำให้บัดนี้ทั้งผืนป่ามืดมิด พ พรานหนุ่มยังคงมีสติไม่คิดหวาดกลัวต่ออาถรรพ์ของเสือสมิงร้ายที่อยู่ตรงหน้า เขายังคงจ้องมองสบตากับมัน เสือร้ายกระโจนตัวขึ้นมาอีกครั้งพรานเทพก็ยิงสวนกลับไปแต่เสือร้ายก็หลบลูกปืนได้อย่างว่องไว ดูเหมือนกระสุนปืนของเขาจะไม่ถูกตัวของมันเลยแม้แต่นัดเดียวเพราะสมิงเจ้าเล่ห์เคลื่อนไหวได้รวดเร็วทำให้บัดนี้ดูเหมือนว่าพรานเทพกำลังไล่ยิงเงาของมันอยู่ ยิงมาเลยเจ้าพรานหนุ่มมีกระสุนเท่าไหร่ก็ยิงมาให้หมดอ่าฮ่าฮ่า เสียงของเจ้าเสือร้ายดังออกมาจากความมืดเบื้องล่าง พรานเทพเมื่อเห็นว่าไม่สามารถจะยิงถูกตัวของมันได้อีกทั้งกระสุนที่เตรียมมาก็ใกล้จะหมดเต็มทีเขาจึงเปลี่ยนวิธีไปเป็นยิงสกัดทางของเสือแทนโดยเดาใจของมันเป็นไปตามคาดมีนัดหนึ่งที่เขาเดาใจมันถูกกระสุนนัดนั้นวิ่งฝ่าอากาศเข้าตรงลำคอของเสือร้ายอย่างถนัดถนี มันเสียถลาหัวปักลงกับพื้นเพราะแรงกระสุน แต่ก็ยังทรงตัวลุกขึ้นยืนมาได้อีกครั้งแล้วก็วิ่งเผ่นหายเข้าไปในความมืด พรานเทพหอบหายใจเพราะความเหนื่อยหัวไหล่ปวดหนึบเพราะแรงถีบของปืนลำกล้องปืนร้อนชาอากาศโดยรอบคละคลุ้งไปด้วยควันและกลิ่นของดินปืน แต่ยังไม่ทันได้หายเหนื่อยบัดนี้ใต้ต้นมะค่าใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าของนั่งห้างที่พรานเทพขัดอยู่ก็บังเกิดเสียงเหมือนมีตัวอะไรกำลังตะเกียกตะกายขึ้นไปบนนั้น และเมื่อขึ้นไปได้สำเร็จมันก็เดินมาตามแขนงของกิ่งมะค่าที่ยื่นมาทางนั่งห้างของพรานเทพ ใช่แล้วเจ้าของเสียงนั้นเป็นมันจริงๆเจ้าเสือสมิงเจ้าเล่ห์ตัวนั้นบัดนี้มันได้มายืนจังก้าอยู่บนกิ่งมะค่าใหญ่ที่อยู่สูงระดับเดียวกันกับนั่งห้างของพรานเทพห่างไปเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น เสือร้องคำรามอย่างโกรธแค้นมันย่อตัวลงแล้วกระโจนขึ้นสุดแรงส่งร่างใหญ่โตมหึมาขึ้นมาถึงบนห้างมันกระโดดขึ้นค่อมร่างของพรานเทพหมายจะกัดกระชากหลอดลมของเขาแต่พรานเทพก็ไหวตัวได้ทันใช้ด้ามปืนยันคอของเสือตัวนั้นเอาไว้ เสือร้ายใช้เท้าตะกุยหน้าอกของพรานเทพจนเสื้อของเขาฉีกขาดแต่กรงเล็บเสือไม่สามารถจะสร้างบาดแผลให้กับพรานเทพได้ ด้วยเนื่องเพราะว่าพรานหนุ่มก็มีของดีติดตัวมาด้วยเหมือนกันแถมเขายังมีวิชาอาคมที่พรานพรผู้เป็นพ่อถ่ายทอดให้ ว่าแล้วพรานเทพก็ดึงมีดซุยที่เหน็บอยู่ข้างเอวระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์พร้อมกับคุณบิดามารดา แล้วบริกรรมคาถาจบครบ3คาบปักมีดซุยเข้าตรงลำคอของเสือสมิงร้ายดันปลายมีดแทงทะลุหนังของเสือผีจนมิดด้าม เสือสมิงร้ายร้องคำรามอย่างเจ็บปวดเลือดแดงฉานไหลทะลักปานน้ำพุพุ่งเป็นฝอยมันผละล่างออกจากพรานเทพเดินถอยหลังเสียหลักพลัดตกลงจากนั่งห้างหล่นลงกระแทกพื้นเสียงดังตุบใหญ่ เสือสมิงร้ายได้พ่ายแพ้ต่อพรานเทพมันไม่สามารถจะยันตัวลุกขึ้นยืนได้อีกได้แต่นอนหายใจรวยรินลมหายใจขาดเป็นช่วงๆพรานเทพเมื่อเห็นว่าได้โอกาสเหมาะเขาจึงล้วงมือลงไปในย่ามนำเอาลูกกระสุนปืนอาคมออกมาคัดปอกกระสุนเก่าทิ้งและบรรจุกระสุนอาคมใหม่ลงไป เล็งไปยังร่างของเสือสมิงร้ายหมายยิงเข้าตรงหัว เสียงปืนนัดนั้นดังสนั่นก้องราวไพรพร้อมกับส่งวิญญาณของเสือสมิงร้ายกลับไปชดใช้กรรมของมันที่ก่อเอาไว้ บัดนี้ร่างของเสือสมิงร้ายได้กลายไปเป็นร่างมนุษย์ในรูปของผู้ชายร่างกายกำยำ นุ่งสโลงสีมอซอไม่สวมเสื้อตามร่างกายมีรอยสักเป็นภาษาโบราณ และที่เห็นเด่นชัดคือรอยสักรูปเสือตรงหน้าอกที่ขณะนี้ค่อยๆลบเลือนจางหายไปพร้อมๆกับลมหายใจสุดท้ายของเขา ลมสงบพายุใหญ่หยุดลงฉับพลันความมืดดำถูกขับไล่ไปพร้อมกับอาถรรพ์ของเสือสมิงที่บัดนี้ได้นอนทอดกายสิ้นใจตายอยู่เบื้องหน้าของพรานเทพ เขาทรุดกายลงนั่งแล้วสำรวจดูบาดแผลจากการต่อสู้กับเสือร้ายพบว่ามีแต่เพียงรอยขีดข่วนและรอยฟกช้ำเท่านั้นคงเป็นเพราะคาถาอาคมที่พรานพรผู้พ่อได้ถ่ายทอดวิชาให้ เขาจึงมีชีวิตรอดจากคมเขี้ยวของเสือสมิงร้ายตัวนั้นมาได้ ใกล้สว่างเต็มทีแสงสีส้มเริ่มทาบทับจับขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่แสงสีดำแห่งรัตติกาลถูกขับไล่บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันตกคล้ายกับเป็นสัญญาณจากเจ้าป่าเจ้าเขาได้บอกไว้ว่าบัดนี้ความดีได้เอาชนะความชั่วร้ายดำมืดได้อีกครั้งหนึ่ง ลมหัวลุ่งพัดอ้อยอิงบางเบาหอบเอากระไอหมอกออกจากหุบห้วยปะทะผิวกายของพรานเทพชายหนุ่มลงมาจากห้างบนคาคบยืนมองร่างของสางสมิงพร้อมกับพูดขึ้นว่า ขอให้ดวงวิญญาณของเจ้าจงไปสู่สุคติอย่าได้มีเวรจองกรรมกันอีกเลย หลังจากนั้นพรานเทพก็ได้หาไม้มากองสุมเพื่อเผาร่างเสือสมิงร้ายคนนั้นเพื่อส่งวิญญาณมันให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นไม่ต้องมาเกิดเป็นเสือที่ต้องคอยกัดกินชีวิตผู้อื่นอีกต่อไป พร้อมกับขออโหสิกรรมไม่ขอจองเวรจองกรรมกับดวงวิญญาณของเสือสมิงร้าย เสร็จแล้วจึงเดินทางออกจากป่าห้วยโป่งแดงกลับไปพบหน้าพ่อและเมียที่รออยู่บ้าน โดยที่ไม่ลืมแบกซากหมูป่าโทนตัวใหญ่ติดมือกลับไปด้วย